สวัสดีทุกคน วันนี้ป้าต้อยรดน้ำต้นไม้เอง สวัสดีเช้าวันใหม่ สวนผักและป่าหลังบ้าน นี่ มะเขือโตไวมาก นี่ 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 ชื่นใจไหมอ่ะ
ใครชื่นใจ
น้ำแรงชื่นใจไหม
ถามชื่นใจไหมไม่รู้ถามแม่หรือถามต้นไม้
ทำต้นไม้ ตัวนั้นไม่ช่วยแม่แล้วนะ
ไปนอนแล้วไง
หลับเลยอยู่ใต้โต๊ะ
ปอย
พรุ่งนี้อาจจะบานเต็มที่
เลื่อยน่ะตาคนนั้นแกไปซุกไว้หรือว่าตาคนนี้เพิ่งจะเอาไปซุก แม่ก็เข้าประจำทำไมแม่ไม่เห็นเพิ่งจะเห็น แต่ไม่รู้ไม่รู้ใครซุกไป
เฮ้ย สีหลังคาใหม่สวยด้วยอ่ะ โอ้โห แต่ต้นไม้สีเขียวกับหลังคาสีน้ำเงิน สวยมากเลย ยังไม่เสร็จนะทุกคน หลังคายังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จก็สวย ป้าต้อยไปไหนป้าต้อย
น้ำแรงป้าต้อยต้องแรง
นี่ป้าต้อยแรงเยอะ
น้ำแรงป้าต้อยจะงออยู่ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำหมดถัง
ต้นนั้นชมพู่อะต้องฉีด พอฉีดทุกวันน่ะ แมลงไม่เกาะมันก็โตดี มะเขือเยอะเลย แม่เห็นฟองน้ำทิ้งๆบ้างไหม
หื
ฟองน้ำ
ทำไม
จะไปล้างรถ
ในนู้นไปเยอะ
ในร้านเหรอ
ในร้านในกระมังชมพู สองอัน
กระเด็นกระเด็นแล้วกระเด็นแล้วน้ำแรงน้ำแรง ต้นพะยุงเยอะ นี่ อ่า กาแฟ พริก ของน้าหนุ่มอะไรของเขา
เยอะแยะ
อันนี้มันก็จะขึ้นเหรอ
ผักกูด
ผักกูด
ไม่น่าเป็น
<laughs> ลมเริ่มพัดแล้วลมเริ่มพัดแล้ว วันนี้วันนี้เมฆเยอะแล้วเนี่ย ลมพัดลมพัด นี่ ป่าหลังบ้านและ ผัก ป่าและผัก บ๊ายบายทุกคน